ในคลิปนี้ก็จะพูดเรื่อง มวยบุกต่อ ที่ค้างไว้คือ ก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่ เทคนิคการบุกเนี่ย คืออย่าไปเข้าใจว่า จะต้อง ไปเท้าชนกันหรือใกล้กันตลอดเวลาก็แลก จนครบยก ในหนึ่งยกแล้วก็แลกจนครบยกในสองยก หรือจนถึง12ยกอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้เป็นวิธีอีก คือมีก็จริงแต่คงไม่ได้แนะนำวิธีนี้ เทคนิคการบุกเนี่ยก็คือการเหมือน นกกระจิบก็ได้ที่ลงมาจิกอาหาร ที่พื้นดิน แล้วบินขึ้นไปคืน คือจะแนวแบบ เราจะต้องตั้งระยะการหลบหมัดอยู่ แต่เราก็จะต้องเดินเข้าไป เพื่อเก็บคะแนน แล้วก็เอาแบบง่ายๆคือยับมา1ก็ได้หรือ1 2ก็ได้ หรือ1 2 3ก็ได้ หรือถ้ามีจังหวะเนี่ยก็2หมัดก็ได้ แต่ก็จะแนะนำแบบง่ายไว้ก่อนคือหมัดเดียวหมัดยับหมัดเดียว พอเข้าไปทำคะแนนได้เสร็จเนี่ย เราก็ถอยมาตั้งระยะคืน คือคู่ต่อสู้จะต่อยเรายากกัน และขณะที่ยืนอยู่เนี่ยขณะที่ตั้งระยะหรือเข้าไปบุกเนี่ย การ์ดก็ต้องขยับ ตลอดเวลา เหมือนตั๊กแตนก็ได้ หรือจะเหมือน ใบไม้ไหวก็ได้ เพื่อให้คู่ต่อสู้เนี่ย เหมือนว่ามองไม่เห็น ว่าต่อยท้องได้ไหมต่อยหน้าได้ไหม เพราะการ์ดจะรู้สึกรกตลอดเวลา แล้วถ้าคู่ต่อสู้ทำท่าจะบุกเลยเนี่ย เราก็จะหนีไปเลย หนียาวไปเลยถอยยาวไปเลย หรือดีไม่ดีก็เข้าทาง คือกลับเป็นมวยดักคืนก็ได้